สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆ พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าใส่บ่เบิดพี่น้อง ค่ำแล้วแหละ เฮาใส่แล้วเลยพี่น้องตอนนี้นะ แต่ว่ายังบ่เบิดพี่น้อง ยังเบ็ด 10 กว่าหลัง ไม่แม่นบ่ 2 4 6 8 10 10 กว่าหลังพี่น้อง ตอนใส่นะเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย เฮาก็ถ่ายตอนนี้แหละ ตอนใส่สิมืดนี่แหละ มืดแล้วตอนนี้พี่น้อง เบิ่ง นี่พี่น้องเนี่ย เสียบขี้กระเดือนใส่เบ็ดปลาพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง เบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน เฮาแปลงบ่อนล้อมเขาไว้เลยแหละ เสียบใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้เมือนอนบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าเฒ่าแม่เพิ่นบ่ค่อยสบาย ก็เลยให้เพิ่นนอนพักผ่อนตอนนี้นะ นอนถ่าเฮาได้ว่าเฮาแล่นไปใส่เบ็ดก่อนคราวหนึ่งว่ะ ใส่เบ็ดประมาณ 30 กว่าหลังพี่น้อง 30 กว่าหลังนี่แหละ พอได้ บ่ทันได้ว่าไปก่อนพี่น้อง อย่าฟ้าวเว้า อย่าฟ้าวเว้าไปก่อนเนาะ ไป ยามกลับลงเบิ่งก่อน ไป ยามกลับเบิ่งพี่น้อง ยามมาหลายหลังก็คือสวยหม้อยอยู่ หลังนี่คือนุ่มๆ อยู่พี่น้องเบิ่ง ใส่น้องได้นี่คือว่านุ่มๆๆ อยู่ ไปแล้วบ่จัก โอ้ โอ้ย นึกว่าปลาหยังพี่น้องเอ้ย ปลาเลี้ยงนี่บ่ โอ้ย ปลาตะเพียน บ่เอา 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 ปล่อย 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 คะแนนนี่ เอา ปล่อยซะก่อนพี่น้อง เอาไป อย่ามากินเด้อ โอ้ย นึกว่าปลาดุกพี่น้องเอ้ย เนี่ย ปลาหยังอีกเลย มันปลาเลี้ยงคือเก่านะบ่เนี่ย แนวนี้ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งคักก่อน ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาว นึกว่าปลาเลี้ยง เอาก่อนตัวนี้ พี่น้อง เสียงดิ้นมาลาบมาลาบอยู่ทางนั้น เจ้าว่าปลาถืกเบ็ดบ่จัก หรือว่าปลาเขาเลี้ยงลูกบ่ ถืกเบ็ดให้นะแม่ ปลาค่อเลี้ยงลูกกินเบ็ดผู้ขาให้นะแม่เนาะ พี่น้อง ลุ้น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  ใส่ละเบ็ดเฮา โอ้ย คือมืดแท้พี่น้อง เปิดแฟลชก่อน โคมบ่ได้ถือมา ใส่ละ เอ้า คือเห็นแต่ลูกปลา มีแต่ลูกมันพี่น้องเอ้ย ลูกปลาค่อ มึงยามมึงเบ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คือได้ยินเสียงดีดต่ำๆ นี่บ่ นี่บ่ ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้ว ว้าย อีดกพี่น้อง อีดก เรื่องลาง เรื่องลางอยู่ อย่าดิ้นแฮง อย่าดิ้นแฮง ถืกแล้วพี่น้อง เฮาสิใส่ไสละบาดนี่ พี่น้องเอ๋ย กอกกหนวดอย่างดี บ่มีหลุด เมือทางเบ็ดนี่บ่ เนาะพี่น้องเนาะ เอาเมือทางเบ็ดนี่แล้วเนาะ โอ้ ถืกอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห ปลาลดพี่น้อง ปลาลด ปาดโธ่ บักใหญ่เลย อื้อหือ เอาเมือคาเบ็ดอีกคือเก่าตัวนี้ สองตัวแล้วพี่น้อง ทางนี้เด้ ยังเงียบเงียบ เอา ตัดภาพมาอีกทีบาดนี้พี่น้อง เมือเอาโคมมาเรียบร้อยบาดนี้ พาพี่น้องไปเยื้องแล้วบาดนี้ <coughs> เฮาสิรวมรัดตัดตอนไว้ในคลิปเดียวเลยพี่น้องเนาะ ทั้งตอนใส่ ตอนยาม แล้วก็ยามยามเช้าอีกพี่น้องเนาะ จะให้เบิ่งนำกันในคลิปเดียวเลย ใช่คือว่าน่วมๆ อยู่พี่น้องเมื่อกี้นี่ ว้าย ปลาดุกถืกแล้ว ปลาดุกถืกแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นั่น ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ลอยหลาย ลอยหลายอยู่นี่ จั่งใดหมานบ่พี่น้อง อีดุก อีดุก เนี่ยพี่น้อง ปลดออกแต่เบ็ดแล้ว เข้าของแล้วพี่น้อง เข้าของกรึบกรึบกับ ปาดพี่น้อง ถืกอีกแล้วพี่น้อง มา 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 นี่ โอ้ อีดุก อีดุก ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ บ่ค่อยใหญ่ปานใด ห้วย หลังนี่เป็นจั่งใดพี่น้อง คือดึงแก่เข้าป่าพุ้น โอ้ย สงสัยไปแล้ว แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย หลุดแล้ว เฮาสิเอาขี้เดือนเสียบพี่น้อง เอาคือขาตั้งกล้องมานำในรอบนี้ ตอนใส่บ่ได้ถือมานำ เสียบแล้วก็เด็ดพี่น้อง บ่ได้ใส่เบิดโต คันเฮาใส่เบ็ดกบนะใส่หมดโตเลย อันนี้ใส่เบ็ดปลา ก็เลยเด็ด เด็ด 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 ไปเลาะไปอีกพี่น้องเอ้ย คือน่วมๆ อยู่ ปลายังเด็ดเลย ปลายังพี่น้อง โอ้ย อีดุก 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 อีดุกพี่น้อง พี่น้องสิว่า โอ้ย ลีลาแท้เด้ แค้นใจนำเด้ พี่น้องสิว่า อย่าด่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แค้นใจ แค้นใจซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้ด่าพี่น้อง นี่ อีดุก อีดุก เบิ่ง เบิ่ง เฒ่าแม่นะเฮา หาข้าวหาน้ำสู่เพิ่นกินแล้วก็ เอายาให้เพิ่นกิน เพิ่นเข้าบ่นอนนะพี่น้อง จังหน่อยพี่น้องสิว่า เอ้า มานอนนำแม่บัดคือมาหายามเบ็ดยามก้างเสยอยู่ว่าซั่น เพิ่นก็ดีขึ้นแน่แล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าเฮาให้กินยาแล้วเฮาก็ให้เพิ่นนอนแล้ว มาเบิ่งเบ็ดเฮาหลังนี้ก่อน ไม่ อิหยังพี่น้อง บ่แม่นไปแล้วบ่นี่ คงนงอยู่นี่ โอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ห่าน โอ้ย เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย มายามซ่าโพด จังได้ เอ้า ถืกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก ส่วนหลายเฮาก็สิตัดภาพให้เห็นแต่ตอนถืกเด้อพี่น้องเด้อ คันสิถ่ายไปเรื่อยๆ มันสิยาว นี่พี่น้อง นี่ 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 ปลาดุก บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง จังไดพี่น้อง หลังนี่ฮะ จิลืออยู่แท้ ถืกอยู่บ่ หักเหยื่อแล่นขึ้นซ้ายได้พี่น้อง เฮ้ย ยะ อะยะ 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 ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้ว อื้อหือ เหลืองอ่อยๆ เลยตัวนี้ สงสัยเบิด เบิดอีเป้งเลยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกนาเฮาเบิดใหญ่ส่ำนี้แหละพี่น้องนะ เบิดแม่แล้วเนี่ย นี่พี่น้อง เบิดใหญ่ แม่ไข่อีกบ่จัก เข้าของก่อน กรึบกรึบกับ เอ้ย คือว่าดึงนุ่มๆ อยู่ มันเหยียบร้อยแล้วบ่พี่น้อง หืม โอ้ย อีดุก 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 อีดุกพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เยื่องไปเยื่องมากะงงพี่น้องเอ้ย จักวางใดเบ็ด ถืกแล้ว ถืกแล้ว ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก เห็นบ่พี่น้อง โพด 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 ถืกแล้ว ถืกแล้ว อุ้ย อย่า นี่ ถืกอีกแล้ว เสียงออดแอด ออดแอด ออดแอดอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง ปลดออกแต่เบ็ดแหละ เข้าของก่อน ถืกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ปลาลดพี่น้อง ปลาลด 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 หมานหมานมื้อนี้พี่น้อง หมานหมาน กินบ่เลิกปานใดปลาลดตัวนี้ โอ้ คือมื่นแท้ ฮึบ เข้าของก่อนพี่น้อง อันนี้ปลาเฮาเอามาแต่รอบแรกพี่น้อง อันนี้ได้ปลาลดตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาขาวตัวหนึ่ง รอบเฮาบ่ทันได้อันเยื่องอันนี้พี่น้อง รอบเฮาอันบ่ทันได้เอาโคมแล้วเนาะ อันนี้รอบไปเยื่องอันนี้พี่น้อง โอ้ หลายๆ ตัวพี่น้อง หมาน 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 ไว้รอลุ้นมื้อเช้าอีก อันนี้ โอ้ ตายตัวหนึ่ง ปลาดุก จักโตนี่ สอง ติง ปลาดุกสอง สี่ หก แปดโต ปลาดุกแปดพี่น้อง ขาวหนึ่ง เข็งหนึ่ง ปลาลดสอง เอาเนาะ รอลุ้นมื้อเช้าอีกพี่น้อง รอลุ้นมื้อเช้า รอลุ้นมื้อเช้า
แจ้งแล้วพี่น้องบาดนี้ ตัดภาพมาอีกที แจ้งแล้ว เอ้า เสียงคือเปลี่ยนแท้ว่าซะ ยามเช้าเสียงคือสิเปลี่ยนแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ไป ลงไปยามเบ็ดบาดนี้ เบิ่ง มาฮอดเบ็ดแล้วพี่น้องบาดนี้ สิมีปูมีปลาถืกเบ็ดอยู่บ่ มิดใช่ไหม ถืกแล้วพี่น้องตัวนี้ คือเกี่ยวเบ็ดตัวนี้เนาะ เกี่ยวคันเบ็ด ของกันคักแท้พี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก เนี่ย ถืกแล้ว ถืกแล้ว โอ้ย ขึ้นซะเนาะ ตัวแรกพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานยามเช้า ดุกอุ้ย ดุกอุ้ย หากินใกล้เด้อพี่น้อง ใส่ตามฝายเจ้าของเนาะ พี่น้องก็จะคิดว่าใส่บ่อนอื่น บ่แม่นพี่น้อง เฮาลองใส่เบิ่งแถวฝายเจ้าของลองเบิ่งก่อน อีกอย่างเฮาก็ฟ้าวใส่ฟ้าวอัน ไอ้ขึ้นเมือหาเฒ่าแม่เนาะ บ่ได้ไปไกลพี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง ลองมาก่อน ถืกบ่ได้ คือจะลืออยู่แท้นี่ อ๋อ ถืกพี่น้อง ถืก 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 อ๋อ ตัวอยากสีดำๆ เนาะ ปลาดุกนาเฮาพี่น้องเอ้ย คันปลาดุกห้วย บางตัวมันก็สีเหลืองยามนี่ โอ้ย อย่าดื้อเลยติล่ะ อย่าดื้อ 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 สายจนลัง อย่าดื้อเด้อ กรึบ ใส่ของก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเนี่ย กอกกหนวดอย่างดี บ่มีหลุด ไป ยามอีกพี่น้อง เข้าของก่อนตัวนี้ รอบเช้าบ่หมานปานใดพี่น้อง ได้ปลาดุกสองตัว หลังนี่ กงคงนงอยู่ได้พี่น้องนี่ จังได๋ คือดึงลง มันไปแล้วบ่นี่ มันก็ได้พี่น้อง โอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย แหะ หมากเบ็ดหมุนติ้วๆเลย หลุดจ้อยพี่น้อง ยังอีกสองสามหลังพี่น้อง จังสิเบิด ลุ้นลุ้นลุ้น เบิ่ง ยังสามหลังสุดท้ายบาดนี้ จังใด มิดจิลีบ่ โอ้ย ยันมิดใช่หมอยเด้พี่น้องเอ้ย เหลียวเบิ่ง แม่นอีหลีอะ ฮอดบ่ถืกซ้ำ มิดจิลี พี้หลังหนึ่ง หั้นหลังหนึ่ง โอ้ย บ่ถืกซ้ำ บ่หมานพี่น้อง รอบเช้า รอบเช้านี่บ่หมาน ได้ดุกน้อยสองโต ครึ้มฟ้าคะน้าฝนแต่เช้าอยู่เด้มื้อนี้ ตอนเช้านี่บ่หมานพี่น้องเอ้ย ปลาดุกตาบอดสองโต เบิ่ง ให้เบิ่งก่อน บ่คือตอนยามคืน ยามคืนบัดหมาน คือฝนสิตกนี่พี่น้องนี่ ตกมาแน่ท้อน จังสิได้ยามโต่ง เข้าน้ำซ้ำปลาก็จังสิได้งามเนาะพี่น้องเนาะ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องของเฮาเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี